น่าจะเป็นคนมีเงินน่ะเนาะ
บอลลูนบอลลูน
โอ้ยแต่ว่าเจ้าของสวนทุเรียนก็สิมีเงินตั่วพลอย
ไม่ เจน่า
เอาเบิ่งที่ละคู่สองคู่สามคู่อันนี้สามคู่ใหญ่ค่ะ
ฮะ
สวัสดีตอนสายๆค่ะ
วันนี้นะคะจะพาทุกคนไปไหนนะคะจะพาทุกคนไปเที่ยววันเกิดค่ะ
วันนี้เออ
เป็นทริปวันเกิดหนูเองเริ่มแรกนะคะ
เริ่ม
พ่อจ๋าก็กำลังเอาของใส่ลังโฟมไว้อยู่ค่ะใส่กล่องโฟมนะคะจ๋าก็เปิดตู้เย็นค้างไว้จ้า
ค่ะ พ่อ
จะไม่เปลืองไฟได้ไงคะน้องก็ลื้อนู่นลื้อนี่นะคะ ได้ตู้เย็นใหม่ก็สิเป็นจังซี่ละจ้านี่เราจะไปเที่ยวจังหวัดศรีสะเกษค่ะกันทั้งครอบครัวนะคะ
วันนี้ ไป
ว่าจะไปรับพี่เปียแล้วก็น้องกัปตันอยู่บ้านดงข้างด้วยค่ะเปียกับน้องกัปตันเสาร์อาทิตย์ส่วนใหญ่ก็จะไปอยู่บ้านดงข้างนะคะว่าเราจะไปเที่ยวแถวศรีสะเกษค่ะ
พี่ คะ
ว่าแต่จะไปที่ไหนก็รอติดตามดูได้เลยนะคะ จะแวะไปหาตากับยายด้วยค่ะ
ก็คะ
ก็จะเอาเห็ดนะคะเห็ดที่เราได้มานะคะ ก็คือหามาด้วยซื้อมาด้วยนะคะ มาเก็บไว้ให้ตากับยายนะคะ มาลวกไว้มานึ่งไว้แล้วก็เข้าตู้เย็นนะคะเลยว่ากินได้นานเลยนะคะ
บอกคะ
แม่จ๋าก็กำลังเอาต้มอึ่งใส่ถุงอยู่ค่ะ จะเอาต้มอึ่งแบบต้มพร้อมเลยนะคะ เอาไปให้ตากับยายกินจะไปกินข้าวอยู่บ้านตากับยายนะคะ
ว่าค่ะ
ไม่รู้ว่าจะได้ไปกินมื้อเที่ยงหรือมื้อเย็นหรือมื้อค่ำนะคะต้องรอรับชมอยู่ในคลิปนะคะ
คะ
เพราะว่าจะไปเที่ยวก่อน อื่นแต่งตัวหมดแล้วจ้า แต่ยูยังไม่แต่งเลยรถมานะคะ หน้าอะไรก็ไม่ได้แต่งไม่ได้ทาเลยค่ะ แป้งก็ไม่ได้ทานะคะ เพราะรีบมากเลยค่ะ กำนู่นกำนี่ขึ้นรถมาเลยค่ะแม่จ๋าก็มีครีมมาแนะนำให้ใช้นะคะ มาลองใช้ไปด้วยกันนะคะ ลองใช้ได้หนึ่งวันแล้วจ้าว่าได้ผลดีมากเลยนะคะ
บอกเลยว่า
เดี๋ยวว่างจะมารีวิวให้ฟังนะคะ เป็นครีมจากเกาหลีเลยค่ะ เป็นครีมชั้นดีเลยนะคะ ราคาจับต้องได้บอกเลยว่าเหมาะกับหน้าไม่สวยอย่างเรามากเลยนะคะ
ค่ะ
บำรุงหน้ามาก
เพราะว่า
แต่ก่อนคือทาครีมอะไรก็ไม่ทาเลย จะมาลองใช้ได้แค่หนึ่งวันนะคะ
ค่ะ
จะมาลองใช้ไปเรื่อยๆนะคะ ว่ามันจะได้ผลไหมแม่จ๋ากับคนอื่นใช้คือได้ผลดีเลยค่ะไม่ได้ไปไหนเลยค่ะ
แต่เห็น ยัง
สิบโมงครึ่งแล้วยังมานั่งถ่ายเอกสารอีกค่ะพอดีว่าหนูนะคะก็คือต้องมาปริ้นรายงานไปส่งครูค่ะ
ค่ะ
ก็เลยต้องมาให้พ่อจ๋าพามาปริ้นเอกสารตั้งแต่ก่อนไปค่ะ กลัวกลับมามันจะไม่ทันนะคะว่าเราจะไปเที่ยวทั้งวันเลยจ้า
คะ วันนี้
เราปิดร้านมาเที่ยวเลยนะคะลูกค้าของเราก็ยังโทรตามโทรสั่งอยู่ดีค่ะ
แต่
แต่ลูกค้าก็ไม่รีบนะคะ บอกว่าเดี๋ยวค่อยมาส่งก็ได้ พรุ่งนี้ค่อยมาส่งก็ได้ค่ะ เพราะว่าเป็นลูกค้าแถวบ้านนะคะ ก็ขอบพระคุณมากเลยนะคะ ที่มาอุดหนุนร้านเราไม่ได้ออกจากเกษตรเลยค่ะ
ยัง
มาแวะซื้อน้ำร้านโปรดไปทานบนรถด้วยค่ะจะได้ออกจากเกษตรก็จะสิบเอ็ดโมงแล้วจ้า
ว่า
ทั้งวันนี้เราจะกลับถึงบ้านกี่โมงเนาะไปกลับนะคะเลยว่าวันนี้เราเที่ยวทั้งวันแบบจัดเต็มคาราเบลข้างทางไปเรื่อยนะคะ
บอก ดูวิว
ตามจริงไม่ได้มาทางนี้ค่ะ แต่เราจะมารับพี่เปียกับน้องกัปตันไปด้วยกันค่ะแรกโทรถามพี่เปียนะคะ
ตอน
พี่เปียก็บอกว่าอยู่บ้านตรงข้ามเสียงก็ลังเลนะคะ
น้ำค่ะ
ว่าจะไปดีไหมเนาะตอบแทนพี่แล้วหนึ่งพี่เปียก็เปลี่ยนใจนะคะ
แล้ว
ไปอยู่ดีค่ะ ก็เลยมารับถึงที่เลยนี้น้องกัปตันกับน้องปานินก็ไปด้วยนะคะขึ้นรถมาเลยจ้า
วัน เชิญ ไป
เที่ยวกันไหมโทรนัดกันตั้งแต่ตอนสายๆแล้วนะคะ แต่กว่าจะได้ออกมาก็จะเที่ยงแล้วจ้าชายบอกหิวข้าวแล้วนะคะ
น้อง
น้องกัปตันบอกว่าบอกลาหิวข้าวแล้วขึ้นรถมาปืบหิวเลยจ้า
คือ
ก็เลยบอกว่าเดี๋ยวจะจอดเซเว่นให้เขาจ้ากว่าสิฮอดเซเว่นก็ต้องผ่านบ้านคนผ่านทงหน้าไปอีกไกลอยู่ดอกจ้า
แต่
นั่งไปด้วยพูดคุยกันไปด้วยนะคะเปียก็ห่อพวกมะม่วงห่อกระท้อนอะไรมาจิ้มพริกจิ้มเกลือกันกินจ้า
พี่
น้องก็ไปนั่งกับแม่จ๋านะคะ นั่งกับแม่จ๋าเห็นน้องขึ้นรถมาด้วยเมาส์มอยไม่หยุดเลยค่ะ ชวนน้องพูดนู่นพูดนี่เลยค่ะ พูดไม่หยุดเลยนะคะ ตามจริงเป็นคนพูดมากเลยค่ะนี้พ่อจ๋าพามาเที่ยวนะคะ
วัน
เพราะว่าเป็นวันเกิดหนูค่ะ ก็ขอขอบคุณสำหรับคำอวยพรของทุกคนนะคะ ของ เอฟ ซี ทุกคนเลยค่ะเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกคนนะคะน้าอาทุกคนนะคะที่ได้ดูคลิปเรานะคะ
ค่ะ ป้า
แล้วก็แสดงความคิดเห็นแสดงความอวยพรวันเกิดให้เรานะคะ มีแต่ความปรารถนาดีนะคะ ก็ขอขอบพระคุณมากเลยค่ะนี้ก็เลยพาทุกคนมารับชมคลิปไปเที่ยวเลยค่ะหนึ่งวันเต็มจนแบตโทรศัพท์หมดเลยจ้า
วัน กับ
ถึงบ้านนะคะ ก็ตีหนึ่งเลยค่ะ กว่าจะได้นอน แล้วจะมาชี้แจงเรื่องที่เราทำคลิปแล้วหายไปนะคะ แล้วเราก็โพสต์บอกว่าเดี๋ยวจะกลับมาเร็วๆนี้ค่ะดีว่าโทรศัพท์เพจเราโดนแฮ็กค่ะ
ค่ะ
ขนาดช่องเราไม่ได้ดังโดนแฮ็กเลยค่ะไปทั่วเลยค่ะ
เป็น
ก็ขอเตือนทุกคนนะคะ แล้วก็เตือนตัวเองด้วยค่ะว่าให้ระมัดระวังนะคะ สมัยนี้คือไว้ใจไม่ได้เลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นในชีวิตจริงหรือว่าในออนไลน์โทรศัพท์นะคะ อยู่ดีๆก็โดนแฮ็กเฉยก็เลยไม่กล้าถ่ายคลิปลงคลิปอยู่พักหนึ่งเลยค่ะพยายามลงคลิปต่อเนื่องกันได้ประมาณสัปดาห์สองสัปดาห์นะคะ
เรา เรา
ก็มีนู่นมีนี่มาบังไม่ให้เราลงอีกแล้วจ้า เดี๋ยวจะโดนแฮ็กเอ่ยเดี๋ยวอินเทอร์เน็ตช้าเอ่ยแต่ไม่เป็นไรนะคะ เรื่องนี้เคลียร์ที่หลังค่ะ มาเที่ยวกันก่อนแล้วนะคะ
ถึง
เมืองก่อนาคบาดาลค่ะอำเภอโพธิ์ศรีสุวรรณนะคะ วัดไตรสามัคคีจังหวัดศรีสะเกษค่ะ เป็นที่แรกที่เรามาเที่ยวเลยค่ะจะมาถึงก็บ่ายโมงจะบ่ายสองแล้วค่ะ
ว่า
บรรยากาศทางเข้าก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ประดับคือสวยมากเลยค่ะดอกไม้คือเขาปลูกไว้ร่มรื่นสวยมากเลยค่ะ
มี
คนคือเยอะมากเลยนะคะเยอะมาก
คน
ตอนแรกก็นึกว่าคนจะไม่เยอะนะคะ แต่ที่ไหนได้เยอะมากเลยค่ะกำลังดังเลยก่อนนาคบาดาลที่นี่นะคะ
เมื่อ
สวยมากเลยค่ะ เขาสร้างสวยมากเลยนะคะ แล้วก็มีท้าวเวสสุวรรณด้วยค่ะมาเที่ยวครั้งแรกเลยนะคะ
ก็
เพราะว่าเห็นในอินเทอร์เน็ตเห็นเขามาเที่ยวกันลงคลิปกันเราก็อยากจะมาแม่จ๋าก็คือไลฟ์สดคลิปเต็มให้ทุกคนได้เห็นตลอดทาง
บ้า
ไลฟ์สดเลยมีคนเข้ามาดูบ้างไม่มาดูบ้างนะคะทยอยเข้ามาดูบ้างค่ะทีละสองสามคนนะคะ
แต่ก็ ก็ท
เราก็คือไลฟ์สดจนจบทริปเลยค่ะ ไลฟ์ทั้งวันนะคะ จนแบตหมดเลยค่ะเด็กๆก็คือวิ่งแจ้นเลยนะคะต้องถามนะคะว่าแดดร้อนไหมร้อนมากเลยค่ะ
เด็ก ไม่
จนมองแทบจะไม่ขึ้นเลยค่ะตาแทบปิดนะคะ
จน
คือแดดแรงมากเลยค่ะ จนพ่อจ๋าได้ไปหยิบร่มที่เขาเตรียมไว้ให้นักท่องเที่ยวอะไรที่ร้อนนะคะ ได้เอาไปใช้นะคะ แล้วค่อยมาคืนนะคะ นั่นแหละค่ะพ่อจ๋าพี่เปียน้องๆนะคะ ก็คือไปหยิบร่มมากางแล้วตากล้องอย่างเราก็คือต้องถ่ายไปเรื่อยๆนะคะ
ส่วนค่ะ
โชคยังดีที่โทรศัพท์เครื่องละหมื่นห้าก็เลยใช้ดีกล้องสวยค่ะ เป็นเครื่องเก่านะคะ เครื่องประมาณสี่ห้าพันเจอสี่ห้าพันแค่ไหนกล้องก็ไม่สวยเท่านี้เลยค่ะ คล้องด้วยนะคะ คล้องคือใหญ่มากเลยจ้า บอกเลยนะคะว่าพระพุทธรูปคือสวยมากเลยนะคะ คนก็ทยอยทยอยมานะคะ มีพญานาคปู่พญานาคด้วยค่ะ มีคล้องอันใหญ่ๆ มีท้าวเวสสุวรรณนะคะ ก็คือลานกว้างมากเลยค่ะ อยากให้ทุกคนมาลองดูนะคะลองเที่ยวดูนะคะ
มา
เพราะว่าลานพื้นที่เขาจัดสรรได้ดีมากเลยค่ะ แล้วก็กว้างนะคะ ปลูกดอกไม้ปลูกดอกประดับคือสวยมากเลยค่ะที่บอกนะคะ
อย่าง
เขาจัดสรรพื้นที่ได้ดีมากเลยค่ะ มีลานกว้างให้เดินได้สะดวกนะคะ คนคือเยอะมากเลยนะคะ ตอนแรกคิดว่าคนจะไม่เยอะเท่านี้นะคะ แต่พอมาลองเที่ยวแล้วคือคนเยอะมากเลยค่ะ ทยอยมาเรื่อยๆเลยนะคะ
แม่จ๋า
คือกลายเป็นยูทูบเบอร์แล้วหนึ่ง กลายเป็นครีเอเตอร์แล้วหนึ่งสดไปตลอดทางเลยค่ะ
ไลฟ์
ไลฟ์สดคือจัดเต็มคาราเบลเลยค่ะ ไลฟ์คือไม่มีหยุดเลยค่ะ ไลฟ์จนจบทริปเลยเราก็พยายามเก็บคลิปบรรยากาศนะคะ
ส่วน
พยายามเอามาตัดต่อนู่นนี่นั่นนะคะ บอกเลยว่าคลิปยาวมากเลยค่ะ จนโทรศัพท์แบตแทบร้อนแทบหมดนะคะไว้นะคะ
ถ่าย
มาทำคลิปเต็มให้ทุกคนดูนะคะบริการดีเลยนะคะ
เขาก็
เขาก็มีน้ำดื่มให้ดื่มฟรีด้วยค่ะ เดี๋ยวจะพาทุกคนไปสักการะบูชาไหว้ท้าวเวสสุวรรณกันค่ะ นี่นะคะท้าวเวสสุวรรณนะคะ ก็อนุโมทนาบุญสาธุด้วยกันนะคะ
เขา
สร้างได้งดงามมากเลยนะคะที่เรามานะคะ
ตอน
แดดก็ร้อนค่ะ ฟ้าก็ครึ้มนะคะ เหมือนฝนจะตกแต่ก็ไม่ตกค่ะ เราก็จะมาทำบุญตามกำลังศรัทธานะคะ แล้วเขาก็จะให้ดอกไม้นะคะ มอบดอกไม้ให้เรานะคะ ไปไหว้ท้าวเวสสุวรรณค่ะ ก็มีแต่ดอกกุหลาบดอกไม้สีแดงนะคะ ดอกดาวเรืองสีแดงนะคะเหมือนท่านจะชอบดอกสีแดงนะคะ เขาก็เลยแต่มีดอกสีแดงค่ะเต็มไปหมดเลยน้องกัปตันคือกั้งร่มเล่นแล้วจ้า
น้องกับ
จะร้อนหรือว่าอะไรเนาะทำไมเล่นร่มแบบนั้น ยูทูบเบอร์ชื่อไม่ดังมาเจอกันจ้า เดี๋ยวเราจะพาทุกคนไปสักการะบูชากันนะคะ เริ่มแรกเราก็จะมาจุดธูปก่อนค่ะ จุดธูปเสร็จเรียบร้อยแล้วใช่ไหมคะ ให้เรามาไหว้สักการะบูชาค่ะ เขาก็จะมีคาถามีอะไรคำสักการะบูชาให้เราพูดตามด้วยค่ะมาขอพรท่านนะคะ
ค่ะ
อยากได้อะไรก็ขอพรท่านเลยค่ะ คนมาเรื่อยๆนะคะ
ค่ะ
มาไหว้กันไม่ขาดสายเลยค่ะหลังจากไหว้เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ก็จะเอาดอกไม้ เอาธูป เอาอะไรไปปักไว้นะคะ เอาดอกไม้มาคล้องไว้ที่ตัวท่านค่ะ เอาดอกไม้มาไหว้นะคะ บอกเลยว่างดงามมากเลยค่ะ ท้าวเวสสุวรรณ มาค่ะ หลังจากไหว้ท้าวเวสสุวรรณแล้วเราจะไปที่ไหนอื่นต่อ แล้วเราจะมาไหว้หลวงปู่กันค่ะ เป็นหลวงปู่สวงเป็นอะไรนะคะ ที่เขาทำกระท่อมไว้ให้คนไปไหว้เขาจัดสรรพื้นที่ได้ดีมากเลยนะคะ
ค่ะ
แล้วก็สวยงามมากเลยก็คือยุ่งกับร่มเลยค่ะ
น้องค่ะ
ไม่เดินเข้าไปกว่าจะเดินเข้าไปได้ก็คือกางร่มกางเล่นอยู่นั่นเลยค่ะ พี่เปียกับน้องกัปตันกับน้องนินก็หาที่ถ่ายรูปไปเรื่อยเลยค่ะ มาค่ะ ได้เวลาที่ทุกคนรอคอยแล้วค่ะ เดี๋ยวเราจะพาทุกคนไปเกาะนาคบาดาลค่ะ เดินลงไปบนเกาะเลยนะคะแบบได้สวยงามมากเลยค่ะ
ออก
บอกเลยว่างดงามมากเลยนะคะ น้ำก็คือใสใสมีน้ำพุมีไอน้ำด้วยค่ะ สวยงามมากเลยนะคะ เข้ากันสุดๆเลยนะคะ พระพุทธเจ้าแล้วก็ปู่พญานาคค่ะหมอแล้วที่เขาล่ำลือว่าเป็นเกาะนาคสวรรค์เกาะนาคบาดาลนะคะค่ะงดงามมากเลยค่ะก็มีบาทพระพุทธรูปเป็นรูปปั้นนะคะ
หม มี แล้ว
ให้ทุกคนไปโยนเหรียญกันด้วยค่ะ คือหนูไปโยนแล้วนะคะ คือโยนข้ามออกไปเลยค่ะจากที่เราไปถ่ายรูปไปสักการะบูชาเรียบร้อยแล้วค่ะเราก็พากันเดินมาชมสวนนะคะ
หลัง
เดินมาเข้าห้องน้ำเดินมาชมสวนกันค่ะ ขนาดทางไปห้องน้ำยังสวยขนาดนี้เลยนะคะ บอกเลยว่าบรรยากาศดีมากเลยค่ะ น่าถ่ายรูปเลยนะคะวิดีโอไปตลอดทางเลยค่ะ
ถ่ายรูปถ่าย
กว่าจะกลับจากตรงนี้ก็คือได้ไปแล้วร้อยรูปแล้วค่ะ
หลัง
จากเที่ยวแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะพาทุกคนเดินออกจากทางออกกัน แต่ตอนนี้ยังหาทางออกไม่เจอเลยค่ะ
ค่ะ
หลงดอกไม้สุดๆ ดอกไม้คือสวยมากเลยค่ะ ก่อนที่เราจะเดินกลับรถนะคะ เราก็จะมาแวะไหว้ปู่ฤาษีกันก่อนค่ะ
ไหว้
ไหว้ปู่ฤาษีหน้าคางเข้าเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะพาทุกคนบ๊ายบายจากที่นี้กันจ้า เดี๋ยวจะพาทุกคนไปขึ้นรถรอกันค่ะพ่อจ๋ากับน้องยังไม่จบนะคะ
เดี๋ยว
น้องก็แอลอยากจะกินน้ำปั่นค่ะ พ่อจ๋าก็ต้องพาลงไปซื้อนะคะ ถ้าไม่พาไปซื้อก็ไม่ยอมขึ้นรถกลับค่ะ
แต่
น้องกัปตันกับน้องปานินทำไมแตกต่างกันเหลือเกิน น้องกัปตันกับน้องปานินคือนิ่งมากเลยค่ะ จบทริปนี้แล้วนะคะ เดี๋ยวจะพาไปที่ต่อไปค่ะ เรากำลังเดินทางไปสวนทุเรียนค่ะ เรามาเจอเจ้าของทุเรียนนะคะ
ไม่
เขาน่าจะมีเงินนะคะมาเจอบอลลูนนะคะ
คะ
ไม่ใช่บอลลูนสิ เป็นเหมือนกระโดดร่มนะคะ ไม่รู้ว่าภาษาอังกฤษเขาเรียกว่าอะไรนะคะ เพิ่งเห็นกับตาครั้งแรกเลยค่ะครั้งแรกในจังหวัดศรีสะเกษเลยนะคะ
เห็น
แล้วก็ในตาเราเลยค่ะสวยมากเลยนะคะ
สวย
ถึงแล้วจ้าถึงทางเข้านะคะ จะพาทุกคนไปเช็คอินสวนทุเรียนกันค่ะมาอำเภอกันทรลักษ์นะคะ
มา
แถวนี้ก็จะมีแต่สวนทุเรียนมีแต่อะไรนะคะ เป็นหมู่บ้านเลยปลูกพวกทุเรียนนะคะ
เขาก็ค่ะ
ปลูกทุเรียนภูเขาไฟค่ะ ดินคือแดงนะคะ ดินจะเป็นสีแดงนะคะขี่รถไปตามทางก็เห็นแต่ต้นทุเรียนค่ะ เห็นแต่สวนทุเรียนอากาศดีมากนะคะ
มันยัง
ก็ไม่ได้มีแค่ทุเรียนอย่างเดียวนะคะ มีเงาะมีมังคุด มีสตอ มีลองกองด้วยค่ะ มีต้นกล้วยด้วยนะคะ มีผลไม้หลายชนิดเลยค่ะ แถวนี้ดินแดงนะคะ ดินภูเขาไฟดินมันดีนะคะ ก็ปลูกอะไรก็ดีหมดเลยค่ะ เรามาที่นี่ในรอบสี่ปีค่ะ แต่ก่อนเราก็มานะคะ มาเกือบทุกปีเลยค่ะ พอหลังโควิดมาเราก็ไม่ได้มาเลยค่ะ ครั้งนี้กลับมาแล้วจ้า พาพี่เปียกับน้องกัปตันกับน้องปานินมาด้วยค่ะเราจะพาทุกคนมาชมสวนทุเรียนกันค่ะ
ค่ะ
แถวนี้นะคะบ้านหลายหลังนะคะ ก็จะมีสวนทุเรียนไว้เป็นต้นเลยค่ะ ไว้ทุกหลังเลยนะคะ เพราะว่าแถวนี้เขานิยมปลูกทุเรียนกันขายได้หลายบาทเลยนะคะ
ค่ะ
บางคนก็ทำเป็นสวนแบบนี้เลยค่ะ เยอะมากเลยนะคะ ให้นักท่องเที่ยวมาเที่ยวกันค่ะ แล้วก็หารายได้ได้ด้วยนะคะ ขายทุเรียนเองก็ด้วยค่ะ ทุเรียนจากต้นสดๆเลยค่ะป๊าดทุเรียนจากต้นสดๆมาเมืองเอาเด้อพี่ไลฟ์สดให้เมืองแล้วจ้าไลฟ์สดก็ไปเมืองไรเด้อค่ะ
น้อง
ช่องน้องมะปางบุญยงนะคะไทยปนอีสานแล้วเนอะตอนนี้ก็เป็นเวลาสี่โมงครึ่งแล้วจ้า
พูด
ยังไม่ออกจากอำเภอกันทรลักษ์เลยค่ะติดอยู่สวนทุเรียนหาทางออกไม่ได้เลยค่ะ
เรา
ทุเรียนคือลูกใหญ่มากเลยนะคะ มีทุเรียนทุกต้นเลยค่ะ มีลูกใหญ่กว่าลูกธรรมดาด้วยค่ะ ใหญ่กว่าหน้าเราอีก ใหญ่มากเลยนะคะ มีทุเรียนทุกต้นเลยนะคะ แล้วก็มีหลายลูกด้วยค่ะ แต่ละต้นมีเป็นสิบสิบลูกเลยค่ะ เปียคือช็อต feel แล้วหนึ่งค่ะ ถ่ายรูป ถ่ายรูปแต่โดนกล้องเราจับได้ วิ่งหนีแทบไม่ทันนี่นะคะ ทุเรียนของเรา ไปยืนอยู่ก็คือกลิ่นหอมทะลุเปลือกออกมาเลยจ้าจากเราเที่ยวชมสวนทุเรียนนานแล้วนะคะ
หลัง
เราก็จะพาทุกคนมาดูทุเรียนกันค่ะ ทุเรียนสดๆจากสวนเลยนะคะ เจ้าของสวนเองค่ะ เจ้าของสวนก็คือคนที่ยืนอยู่นี่ค่ะกำลังยืนคุยกับแม่จ๋าอยู่ค่ะชมสวนทุเรียนนะคะ
เรา
ไม่ได้เสียเงินสักบาทเลยค่ะ แต่เรามาชมสวนทุเรียนอย่างเดียวไม่ได้อะไรกลับมือก็คืออดใจไม่ไหวหรอกค่ะ เราก็ต้องมาซื้อทุเรียนนะคะ บอกเลยว่าเราแวะซื้อไปตลอดทางเลยค่ะทุเรียนสดๆนะคะ
เป็นทุ
คุณภาพเกรดเอเลยค่ะให้ด้วยนะคะแกะทุเรียนชำนาญเลยนะคะ
เขาก็แกะ เขา
แต่ก็ไม่แปลกค่ะ เจ้าของทุเรียนจะไม่แกะทุเรียนเป็นได้ไง เราจะซื้อไปฝากตาฝากยายด้วยนะคะ ซื้อไปให้ป้าให้ลุงกินด้วยแป้งให้น้ำกินเลยนะคะ
ให้พี่ค่ะ ไล่มา
ให้หมดเลยค่ะ
เป็น
ทุเรียนหมอนทองนะคะ ทุเรียนภูเขาไฟค่ะ กรอบนอกนุ่มในคืออร่อยมากเลยค่ะแล้วอยากกินข้าวเหนียวทุเรียนจังเลยมารีวิวทุเรียนให้ด้วยนะคะ
เห็น จะ
ทุเรียนเขานะคะ พูดตามความจริงเลยนะคะ เปลือกบางค่ะ ในเล็กนะคะ แต่เนื้อแน่นเลยค่ะ ภูใหญ่เนื้อแน่นนะคะหวานเลยค่ะ
หอ
กรอบนอกนุ่มในนะคะ อร่อยมากเลยค่ะให้ลองชิมด้วยนะคะ
เขาให้
แต่แม่จ๋าบอกว่าไม่ดีกว่ากินนิดเดียวเอาใส่กล่องเธออดใจไม่ไหว
เดี๋ยว
แต่ก่อนหนูก็กินทุเรียนไม่เป็นนะคะ เพิ่งจะมากินเป็นประมาณสามปีหลังนี่แหละค่ะคิดผิดหรือคิดถูกนะ
ค่ะ
หัดให้เรากินทุเรียนจนกินเป็นเลยค่ะก็พูดกับเราตลอดเลยนะคะ
แม่
ว่าถ้าย้อนเวลาไปได้จะไม่หัดให้กินทุเรียนเลยค่ะ เพราะว่าจะมาแย่งแม่จ๋ากินนะคะมันก็กินเป็นไปแล้วอ่ะ
แต่
พูดจนเพลินเลยนะคะ มาถึงบ้านยายกับตาแล้วค่ะ มาถึงก็สองทุ่มแล้วจ้า
ป้า
กับลุงก็คือมาทำกับข้าวไว้รอแล้วค่ะ มาแกงไก่นะคะ โอ้พูดผิดค่ะ มาต้มไก่นะคะ ไว้ให้เราค่ะ แม่จ๋าก็ไม่รอช้าค่ะ เอาทุเรียนลงรถมาแบ่งทุกคนกินกันเลยค่ะ ป้าคือแซ่บมากจ้า ชอบมากเลยนะคะน้ำก็กินนะคะ
นะ
ตากับยายก็กินค่ะ ทุกคนก็ชอบกินทุเรียนเหมือนกันนะคะ ของโปรดเลยมาถึงมืดค่ำนะคะ
มา
แบตโทรศัพท์ก็จะหมดค่ะอีกแล้ว เราก็เลยไม่ได้ถ่ายอะไรมากมายนะคะ เรามาบ้านยายก็ไม่ได้มานานนะคะ เอาของเอาของมาฝากตากับยายค่ะ
แล้ว
ก็มากินข้าวบ้านตากับยายนะคะ ลุงต้มไก่ไว้ลุงเราก็คือทำกับข้าวอร่อยมากเลยนะคะมาบอกป้ากับลุงไว้นะคะ
ค่ะ โทร
ป้ากับลุงก็คือพากันมาเตรียมของไว้เลยค่ะ น้องออกัสก็มาด้วยนะคะ ลูกคนเล็กของพี่อ๋อมค่ะตาน่ารักเลยค่ะ
หน้า
ได้ปีกว่าแล้วกับยายนะคะ
ป้า
ก็ดีใจมากเลยค่ะที่เรามาหานะคะ เพราะว่าแกก็โทรมาเมื่อวานก่อนค่ะ แกก็บอกว่าคิดถึงมาหาแกหน่อย แล้วก็บอกว่าเดินมาสิเดินมาบอกว่าเดี๋ยวเดินไปได้จะเดินไปอยู่ค่ะ
ตาก็สิ
เด็กๆก็คือกินข้าวกันเลยนะคะ กินก่อนเพื่อนเลยนะคะหยอกกันนะคะ
แล้วก็ยา
ตอนยังไม่ขึ้นรถแต่พอขึ้นรถไปแล้วหลับค่ะ คลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะคะ คลิปนี้ก็ฝากบรรยากาศน่ารักน่ารักคลิปนี้ไว้นะคะ วันนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะ บ๊ายบาย